สวัสดีค่ะทุกคนก็ตอนนี้นะคะ คือวันอาทิตย์นะคะ อันนี้เป็นคลิปแรกของเรานะคะ ที่เราจะลงจริงจังตอนนี้นะคะ เราก็ เวลา สิบ ห้าจุดสามแปดโอ้โหตอนนี้เราต้องลงไปล้างจานก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมา เออดูว่าชีวิตของเราได้เริ่มขึ้นแล้วแล้วเราจะไปไหนกันดีโอเคไปค่ะ ค่ะ ก็ตอนนี้ห้าโมงแล้วสรุปเราก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้พ่อไม่ว่างนะคะ ก็อยู่บ้าน ตอนนี้จะไปอาบน้ำห้าโมงอ่ะ คือจะไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็คิดว่าจะออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะทำทำคลิปทำสีผมดีกว่าทุกคน โอเคปะตอนนี้คือเรามี reference ในหัวแล้ว แล้วก็ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดเทอมเลยอีกแบบคงจะอีกนานกว่าจะเปิดเทอม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวจะทำสีผมกัน ในคลิปต่อไปนะ ไม่ใช่คลิปนี้ อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมา ดูหน้าโทรมๆของเรานะคะ เราจะมาแต่ง อุ้ย เราจะมาแต่งแต่งหน้ากัน คือแต่งให้มันดูได้ก็พอนะคะ เราต้องทาลิปสติกตรงไอ้นี่ก่อน อ่ะ คือใต้ตามันดำอะแล้วเราก็ต้องทา อ่ะ ตรงนี้ด้วยอ่ะ จะไปตรงที่มันเป็นรอยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ คือแล้วชอบให้มันเป็นแบบเวลาทาลงไปมันจะแบบมีความเป็นอมชมพูอะทุกคน ไม่รู้ก็ทำตามคลิปคนอื่นไปงั้นอะ โห ยูทูบเบอร์ไม่ไม่ง่ายเลยนะเนี่ยทุกคน เอาตาม step ของเราเลย เราแต่งมั่วๆเลยทุกคน เราก็จะมา เติม ดัดขนตาก่อน โอเค ได้แล้วทุกคนก็จะได้ประมาณนี้ว้า เหมือนไม่ได้แต่งเลยเอาจริง แล้วก็จะใส่แว่น ทุกคนคะก็คือตอนนี้หน้าเราหลังจาก ออกกำลังกายเสร็จแล้ว นะคะ ก็ ประมาณนี้คือเราเปิดแอร์ไปด้วย โอ้โห นี่เสียงแอร์ดังมาก เราเปิดแอร์ไปด้วยแล้ว มันก็เลยแบบไม่ได้เหงื่อออกเยอะแต่ คือเราแกะสิวไป เออ มือบอลมากอะ
คือตอนนี้เราลงมาหาอะไรกินข้างล่างแล้วแต่ว่า เอ้ย แต่ว่ามันไม่มีอะไรจะกินนะทุกคน ซึ่งมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดีวะ มันไม่มีอะไรกิน ค่ะทุกคนเรามีคอนเทนต์ใหม่แล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะมาตัดตัดผมให้น้องกันนะคะ ไป
ถ้าผมสั้นหนูจะหน้าหนูจะเป็นอย่างเงี้ยดูดิ มันเข้าปะ
จะได้ไหมเนี่ย
มองเข้าไหม
ตรงไหน เอาตรงไหน
โอ๊ย
ให้ทุกคนดูความแตกต่าง แล้วตอนนี้เราก็ จะจบคลิปเท่านี้นะคะ ทุกคนมีเรื่องอีกอย่างหนึ่งคือถ้าครบ สิบห้า สิบห้า subscriber นะทุกคนเราจะ ย้อมผมกัน ขอสิบห้า สิบห้าเท่านั้น บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe อ่ะ